สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพนางสมใจเพียรเลิศ วันนี้เวลา 17:28 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดตรีทศเทพวรวิหารในการพระราชทานเพลิงศพนางสมใจเพียรเลิศซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2557 สิริอายุ 93 ปี นางสมใจเป็นบุตรีของขุนวัฒนากรกิจกับนางล้วนวัฒนากรเกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2464 นางสมใจเป็นผู้ขยันหมั่นเพียรช่วยเหลือบิดามารดาเลี้ยงดูและส่งเสียน้องๆให้ได้รับการศึกษาและสามารถประกอบอาชีพมีหน้าที่การงานที่มั่นคง นอกจากนี้ยังอุทิศตนเป็นพุทธมามกะที่ดีรักษาศีลเจริญภาวนาและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดทำนุบำรุงศาสนาและส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กที่ยากไร้ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับร้อยเอกภักดิ์เพียรเลิศซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ภรรยาที่ดีอบรมดูแลบุตรธิดาทั้งสองคนให้เป็นพลเมืองดีมีการศึกษาและมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล วันนี้เวลา 19:11 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลจังหวัดนครราชสีมาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 จำนวนทั้งสิ้น 865 คน มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลดำเนินการสอนมาแล้ว 31 ปี มีคณะวิชารวม 9 คณะ ผลิตบัณฑิตและผู้สำเร็จการศึกษาทุกระดับออกไปรับใช้สังคมและประเทศชาติอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพแล้วกว่า 19,000 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าขอชื่นชมยินดีกับบัณฑิตทุกคนที่มีความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรจนสำเร็จการศึกษาในวันนี้ ผู้มีความรู้ในระดับอุดมศึกษาได้ชื่อว่าเป็นผู้มีพื้นฐานชีวิตที่ดี สามารถประกอบสัมมาชีพให้เกิดประโยชน์แก่สังคมได้เป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีความรู้ความสามารถแล้วก็ต้องตระหนักในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมเพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่สังคมโดยรวมทำให้ทุกคนในสังคมมีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขปราศจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีเมตตาธรรมต่อกันจะส่งผลให้สังคมและประเทศชาติของเรามีแต่ความสุขและความเจริญ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน To be Number One Thailand Teen Dancersize Thailand Championship 2015 วันนี้เวลา 17:25 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไป MCC Hall ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิในการพระราชทานรางวัลชนะเลิศการแข่งขันระดับประเทศ To be Number One Teen Dancersize Thailand Championship 2015 ที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตามพระดำริเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ด้านการเต้นใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ตลอดจนเป็นเวทีให้ได้รับประสบการณ์นอกห้องเรียนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอีกทั้งได้ฝึกทักษะการมีมนุษยสัมพันธ์ทำงานเป็นทีมยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย ปีนี้มีเยาวชนจากทั่วประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 3,497 คน รวม 239 ทีม แบ่งการแข่งขันเป็น 3 รุ่นได้แก่รุ่นจูเนียร์อายุ 6-9 ปี รุ่น Pre-Teenage อายุ 10-14 ปี และรุ่น Teenage อายุ 15-22 ปี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยปทุมธานี วันนี้เวลา 14:32 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปอาคารใหม่สวนอัมพรในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยปทุมธานีประจำปีการศึกษา 2557 ระดับปริญญาเอกโทและตรีรวม 1,592 คน โอกาสนี้ประทานพระโอวาทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่านอกจากท่านจะยึดหลักวิชาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาอย่างมีหลักการและเหตุผลแล้วท่านยังจะต้องมีความเพียรพยายามอย่างไม่ขาดสายในการหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทั้งความรู้ทางวิชาการจากตำราเรียนและความรู้รอบตัวจากข้อมูลข่าวสารต่างๆเพราะความรู้ทางวิชาการจะเป็นปัจจัยสำคัญในการนำไปใช้ปฏิบัติงานส่วนความรู้รอบตัวจะช่วยส่งเสริมให้มีความคิดกว้างไกลมีความเฉลียวฉลาดก้าวทันการทันโลก บัณฑิตทั้งหลายจึงควรจะได้ตั้งใจพยายามฝึกฝนอบรมให้ปัญญาเจริญงอกงามขึ้นในตนเพื่อจะได้เป็นผู้มีความรู้รอบสมกับเป็นบัณฑิตสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามประโยชน์สุขและความรุ่งเรืองมั่นคงให้แก่ตนหน้าที่การงานสังคมตลอดถึงชาติบ้านเมืองตามที่มุ่งปรารถนาต่อไป พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าดังนี้ วันนี้เวลา 15:28 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยประทานพระวโรกาสให้นายพีระเดชพัฒนาจันทร์กรรมการผู้จัดการบริษัทบายไฮรีสอร์ทจำกัดและนางภราดัยสุวรรณรัตน์ที่ปรึกษากรรมการบริษัทเฝ้าถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมทบกองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ต่อจากนั้นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ลิ่มสกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำผู้บริหารคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลกอล์ฟนิติมอ.ครั้งที่ 1เพื่อสมทบทุนโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและตามพระอัธยาศัย นายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการที่ปรึกษามูลนิธิมหาวชิราลงกรณ์และคณะกรรมการมูลนิธินำผู้แทนโรงเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์การกีฬาเฝ้ารับประทานอุปกรณ์การกีฬาลูกฟุตบอล ประชาชนทั่วทุกภาคพร้อมใจไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและลงนามถวายพระพรให้ทรงเจริญพระชนมพรรษาและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิข้าราชการพร้อมเจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสคณะปั่นรถจักรยานเทิดพระเกียรติ 88 พรรษาในนามสโมสรโรตารี่ภาค 3350 กำนันผู้ใหญ่บ้านและอบต.บ่อแดงจังหวัดสงขลาชมรมผู้สูงอายุบ้านซับบอนตำบลซับกวางจังหวัดสระบุรีคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหลุบอินทรราชบำรุงจังหวัดกาฬสินธุ์คณะกรรมการมูลนิธิศูนย์มะเร็งจังหวัดลพบุรีปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ชมรมผู้สูงอายุบ้านท้องไทรจังหวัดนครปฐมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทพร้อมคณะศิษยานุศิษย์คณะสามเณรในนามนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์และนายกสมาคมพร้อมคณะกรรมการสมาคมนักเรียนเก่าวัดสุทธิวรารามตลอดจนประชาชนทั่วไปที่มาเป็นครอบครัว จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ